โอ้ช่องเจ็ดเราร่วมงานก็เป็นระยะระยะค่ะ ก็เอ่ม ไม่ถึงปีค่ะ <laughs>
อ่า อ่ะเป็นยังไงบ้างครับกลับมา
พอได้กลับมาก็คือมีทีๆเลยใช่ไหม
พอได้กลับมาก็แบบ happy เลยมีแบบว่าเรื่องต่อเรื่องกราบขอบพระคุณช่องเจ็ดมากๆด้วยค่ะ
กับเรื่องนี้ครับพี่น้ำยังไงบ้างครับแผนรัก
อืม
เป็นเป็นคุณแม่แบบไหนฮะ
ฉบับร้ายครับเป็นคุณแม่
<laughs> เป็นคุณแม่ที่แบบว่าเปิดมาก็ทุกคนก็รู้แล้วว่าไอ้นี่ไม่มาดีแน่
อ๋อ
<laughs> เพราะจะนางจะร้ายนางจะแบบใช่ก็จะมีความดุดันมีความ
บังคับลูก
โหดมีความแบบ มันลำเอียง ออกมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยอืม
คือง่ายเลย
ได้เลยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าลูกคนโตอะเขาเก่งละเขาดูแลตัวเองได้เราไม่ต้องไปอะไรกับเขามากแต่เขาต้องมาช่วยมาช่วยเรานะในบางจุดที่เราแบบไม่ไหวลูกต้องมาช่วยนะแต่ลูกเล็กอีกสองคนยังเด็กอยู่นะลูกเดี๋ยวแม่ดูแล มันก็ไม่ค่อยแฟร์กับลูกคนโตเขาเป็นคนแบบนี้เพราะว่าเขามีปม ใช่ค่ะ
ลูกเยอะลูกชายทั้งนั้น
ลูกชายสามคนหล่อจัดทุกคนค่ะแม่บอกเลยใช่ค่ะ
แล้วรักลูกคนไหนมากที่สุดคะ
<laughs> จริงๆลูกคนโตเราเหมือนกับไม่ค่อยจะให้ความรักเขาเท่าไหร่เราจะแบบว่าจะไป เข็นเข็นเค้นเรากับเขาเยอะในเรื่องของความเธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นเพราะว่าลูกลูกฉันอีกสองคนเนี่ยเขาเป็นยัง เป็นพี่ต้องดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆมันมีปมที่มากกว่านั้น ซึ่งซึ่งต้องต้องติดตามดูในละครว่าเอ๊ะเพราะอะไรถึงไป กับคนโตแต่กับลูกๆคนเล็กทั้งสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบทที่เล่นยากไหมคะ
เป็นบทที่ก็ก็ก็ เล่นเล่น เหนื่อยประมาณนึงเลยเพราะมันต้องใช้พลังในการเล่นค่อนข้างเยอะแล้วมันก็ต้องตีความกับลูกๆค่อนข้างเยอะค่ะว่าโอเคอย่างลูกคนนี้มันเป็นเพราะอะไรเราถึงต้องอย่างนี้แต่กับลูกอีกสองคนบางทีคุยกับสองคนนี้เสร็จปุ๊บเอามาคุยกับคนนี้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับปรับทุกอย่างมันต้องมันต้องเร็วคือตัวละครตัวนี้เขามีปมในชีวิต
แม่นี่เป็นตัวที่แบบทำให้ต้นเรื่องด้วยว่ะ
<laughs> แม่ก็จะเหมือนจะกึ่งๆจะเป็นสารตั้งต้น <laughs> ให้ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดูแล้วก็จะสงสารลูกแหละว่าแม่เขาก็ลำเอียงจริงๆค่ะแต่ว่าเขาก็มีเหตุผลของเขาซึ่งมันจะไปเฉลยช่วงท้ายๆเรื่อง
เล่นแล้วคนจะเกลียดไหมคะเนี่ย
คนจะเกลียดไหมช่วงแรกอาจจะมีค่ะ <laughs> แต่ช่วงหลังๆก็ก็คงจะเข้าใจแล้วก็ด้วยด้วยความรักของลูกที่เขามีต่อแม่เขาก็จะค่อยๆปรับแม่อะไรของเขาให้ให้มันให้คนดูเริ่มรู้สึกว่าเออโอเคเข้าใจในเหตุผลที่ที่แม่ต้องร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ บทเขาทำมาดี
กับงานแสดงนี่แบบว่าก็ก็รับเรื่อยๆใช่ไหม
งานแสดงตอนนี้เป็นหลักเลยค่ะเพราะว่าอย่างร้องเพลงเราก็ไม่ไม่ได้ร้องแล้วนะคะก็ก็ถอยถอยมาได้ตั้งแต่ปีสองพันสองพันสิบเจ็ดแล้วอะค่ะก็คือก่อนช่วงโควิดแล้วก็ถอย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 มาจนเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันพอแล้วมันหยุดแล้วแล้วก็โชคดีตรงที่ได้มีโอกาสมาทำละครต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าหลักของเราเลยคือละครใช่
แล้ว ก็ถ้าเกิดร้องเพลงก็จะเป็นแบบการกุศลอะไรอย่างนี้
ถ้าถ้าร้องเพลงก็จะเป็นเรื่องของการกุศลงานงานช่วยงานเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นงานเพลงใหม่ๆอะไรไม่ได้ทำแล้ว
คือภาพของพี่น้ำในณปัจจุบันนี้ก็คือการเป็นนักแสดง
นักแสดง
เต็มเต็มขั้นเลย
ตอนนี้คือภาพเป็นนักแสดงเต็มตัวใช่ค่ะ
คือเด็กๆใหม่ๆก็มารู้จักเราในบทบาท
ใช่เด็กรุ่นใหม่จะรู้จักว่าเฮ้ยพี่เคยเห็นพี่ในเรื่องนั้นเรียกพี่ว่ะ <laughs> ในเรื่องนั้นเรื่องนี้บางทีก็จำ dialogue ละครมาแซวอย่างเงี้ยโอ้น่ารักเขาจะเขาจะไม่รู้จักเพลงเราแล้วก็จะมีแต่แบบค่ะ
ไม่คิดถึงงานเพลงเหรอคะ
เพราะว่าเพลงพี่น้ำก็เป็นอมตะทั้งหลายเพลงคนที่แบบว่าเออ
ก็ก็ก็ ไม่คือเราเราเหมือนกันเราเราทำมาพอสมควรแล้วอะค่ะแล้วก็ยุคสมัยเขาก็เปลี่ยน generation มันก็เปลี่ยนหมายว่า สิ่งที่ตอนนี้คนฟังเพลงเขาชอบฟังอะเราไม่ถนัดที่จะทำ
อ๋อ
แต่สิ่งที่เราถนัดที่จะทำเนี่ยเขาเด็กรุ่นใหม่เขาก็ฟังไม่ไม่ไม่รู้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่องว่างระหว่างวัยตรงเนี้ยเราไม่สามารถสำหรับตัวน้ำเองนะคะน้ำ
เข้าไปแทรกได้
เออน้ำไม่สามารถที่จะ blend เข้าไปได้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
หลากหลายนะ
เราก็เรา <laughs> ก็รู้สึกว่า
ลูกทุ่งก็ได้สตริงก็ได้
ถ้าถ้าถ้าใครชอบฟังเพลงเก่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราจะเราไปแจมกันได้แต่ถ้าเป็นเพลงแนวใหม่แนวอะไรเงี้ยเราเป็นคนดูดีกว่าเราแบบว่าให้กำลังใจน้องๆรุ่นใหม่โอ้ยเขาขึ้นเวทีเราไปเชียร์อะไรอย่างงี้ดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากงานแสดงเนี่ยมีงานอะไรอีก
มีธุรกิจมีอะไรไหมคะ
โอ้ ไม่มีค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุ่มเทกับการแสดงเต็มที่เลยค่ะก็ เจ็ดวันสนุกมาก <laughs>
เหรอเล่นกี่เรื่องแล้วตอนนี้
ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ที่ถ่ายอยู่เหลืออีกสองเรื่องค่ะที่กำลัง on air หนึ่งเรื่องแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีเปิดอีกใช่
ดีจังเลยพี่น้ำคือ
ขอบคุณค่ะ
บางคนพี่ๆแบบก็ไม่ค่อยมีงานกันแต่พี่น้ำรู้สึกว่า
อ๋อ
มีตลอด
งานงานแน่นเนาะ
มันมัน มันน่าจะเป็นช่วงของของจังหวะวัยที่มัน อาจจะได้กับบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่น้ำก็ไม่มีละครมานานมากเป็นสิบปีเหมือนกันค่ะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มันยังไม่ได้มันยังไม่เหมาะที่จะเล่นแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะเหมาะที่จะเล่นเป็น
ค่ะ
character นี่นี่นี่ก็เลยได้มีโอกาสทำงานต่อเนื่องค่ะต้องขอบคุณมากๆสำหรับผู้จัดทุกท่าน
ช่องวันบ้างช่องอะไรบ้าง
ใช่ค่ะทางช่องวัน
มีคนมีคน request ให้มาคู่พี่อ่ำอีกบ้างหรือยังคะ
มีค่ะ
จะได้เห็นไหมคะ
<laughs> รอจังหวะรอจังหวะอยู่ <laughs> ใช่ค่ะมี
คู่จุนคู่จุน
คู่จุ้นของวงการอะไรอย่างอ๋อที่ไม่ได้มา <laughs> นึกว่ามา
เป็นยังไงครับเคมีที่หลายคนแบบเชียร์คู่เรา นะกับพี่เคมีครับ
<laughs> อะไรนะคะ
เคมีที่คนเชียร์
เคมีที่คนเชียร์
อ๋อเป็นเคมีที่คนชอบดูมันขำเพราะว่ามันรับส่งกันมันโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยวัยมันใกล้ๆกันด้วยค่ะมันก็เลยเล่นกันได้แบบว่าไม่ต้องเกรงใจกันมากแต่พอเล่นเสร็จแล้วก็ขอโทษครับ
เออคือหลังฉากก็จะต้อง
<laughs> หลังชาเราเคารพกันมากค่ะเพราะพี่อ่ำเป็นคนน่ารักมากใจดีแต่พอเล่นเวลาเล่นก็คือเล่นเล่นเลยแบบไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้ำรู้สึกยังไงคะกับการที่มุมมองการชมละครของแฟนๆเปลี่ยนไปที่เขาแบบเออมาชอบชื่นชอบอะไรคู่ที่เป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนกับเราก็แปลกใจนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเออมันก็ open ดีนะมันเหมือนกับไม่ต้องไปยึดติดว่าจะต้องเป็นเฉพาะเอ่อเด็กๆหรือว่าหนุ่มสาวหรือว่าเป็นแบบว่า เออมันจะต้องมีตัวหลุดบ้างแล้วเขาชอบมันเหมือนก็ก็เหมือนชีวิตจริงอะค่ะบางทีเราก็ชอบคุยกับเพื่อนที่มันฮาๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนที่เขาสวยๆหล่อๆเราก็เออเราก็มองเขาด้วยความชื่นชมแต่แต่บางทีเราก็ต้องมีเพื่อนที่มันสายฮาเนาะเพื่อนที่มันบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออคนดูเขา open มากขึ้นค่ะมันมันก็รู้สึกดีอะค่ะ
เด็กสุดที่ทักเรา
เด็กสุดเลยเหรอคะอ๋อไปไปเจอในร้านไอติมเด็กเด็กเขาก็บอกพ่อพ่อดาราช่องเจ็ด <laughs> เคยได้ยินคำนี้น่ารักมากเลยแล้วก็มีเด็กตัวเล็กๆที่แบบพอเจอหน้าปุ๊บหนูไม่ชอบหนมครกก็มี
ฐานะ ในฐานะนักแสดง เออ ก็ดีเนาะดี
<laughs> เอ็นดูใช่ค่ะ
แล้วเล่นแล้วเล่นเวลาเล่นนี่บทร้ายหรือบทตลกชอบมากกว่ากัน
ชอบอันไหนชอบทุกอันค่ะจริงๆชอบทุกอัน
ดราม่าอะไรเงี้ยดราม่าหนัก
ถ้าเป็นบทตลกเนี่ยมันจะไหลของมันไปเองเพราะด้วยพื้นฐานธรรมชาติเราเป็นคนฮาเราเป็นคนชอบความเฮฮาแต่ถ้าบทดราม่านี่น้ำก็ชอบนะมันเหมือนกับ
ๆเครียดหน่อย
เรา มันมันได้ใส่มันได้ใส่สิ่งที่มันแบบในชีวิตจริงเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบมันระเบิดพลังเต็มที่ค่ะแต่ว่าถ้าดราม่าน้ำตุนน้ำหูน้ำตาลน้ำก็ เอ่อ ถ้าเล่นได้นะตอนนั้นมันจะดีมากมันจะอินมากแต่ถ้าบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้อง ต้องต้องดึงข้อมูลบางอย่างมาใช้แล้วเพราะว่าเราลั้นลาเหลือเกินน่ะแต่ในละครมันต้องดราม่ามันต้องละคนที่เล่นด้วยนี่มีส่วนมากถ้าสมมุติเขาส่งมันมองตากันแล้วมันส่งเนี่ยโอ้ยมันจะดราม่าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะซึ่งน้ำก็โชคดีตรงที่ว่าคนที่เล่นด้วยเนี่ยเขาเก่งเขาน่ารักทุกคนมันส่งกันได้หมด
บอกว่าเล่นเรื่องนี้ประทับใจนางเอกพระเอก
โอ้ยเรื่องนี้ประทับใจน้องๆมากโดยเฉพาะคือคือคือตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าน้องมิกกับน้องพิงพลอยเนี่ยเราได้ยินชื่อเขามานานแล้วแต่เรายังไม่เคยร่วมงานกับเขาเราก็บอกว่าเล่นกับน้องมิกกับน้องพิงพลอยเรารู้สึกอุ้ยเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วเขาดังมากเขาจะแบบเขาจะหยิ่งไหมนะเขาจะแบบว่า อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่เลยเจอตัวจริงน้องๆก็น่ารักมากแล้วก็น้องๆคนอื่นด้วยน่ารักทุกคนจริงๆค่ะ
ดูละไม้คล้ายกันนะคะแม่ลูก
<laughs> ลูกครึ่งเหมือนกันเอ็นดูอืม
ใช่ไหมคะเขาก็เลือกแล้วคุณแม่
ค่ะสรุปว่าเรื่องนี้มีความสุขมากเพราะว่าทีมงานทุกคนน่ารักผู้กำกับผู้ช่วยน่ารักแล้วน้องๆที่เป็นนักแสดงเนี่ยน่ารักทุกคน
เป็นปรากฏการณ์ดี
เป็นปรากฏการณ์ที่ดีเป็นปรากฏการณ์ที่ดีของค่ายปรากฏการณ์ดี
ท้ายปรากฏการณ์ ค่ะ
ฝากละครด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากแผนรักฉบับร้ายไว้ด้วยนะคะเรื่องนี้รับรองได้ว่าเข้มข้นทุกตอนทุกซีนและมีความสุขแน่นอนสนุกสนานแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ